สวัสดีครับ เราก็อยู่กับเซิร์ฟ My Name City Roleplay นะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังหาเซิร์ฟเวอร์เล่นนะครับ ผมจะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ mod นะครับทุกคนก็ใครอยากจะเล่นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็ก่อนจะไปชมคลิปก็ขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนาโนด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ก็สำหรับเด็กใหม่ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เวลาเราเข้าเซิร์ฟเวอร์มาแล้วนะครับ ทุกคน ระดับแรกนะครับ จะต้องมารับของขวัญเด็กใหม่ก่อนนะครับ ที่เขาให้เรานะครับ กด N รับของขวัญตรงนี้ไปเลยนะครับ นี่กด N ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาที่กระเป๋าของเรานะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้างสำหรับเด็กใหม่นะครับ เข้ามาที่กระเป๋าอันแรกนะครับผม มันจะมีแบบใหม่แบบเก่านะครับ ผมขอเป็นแบบเก่าแล้วกันนะครับ จะมีน้ำเปล่านะครับ พิซซ่า แล้วก็มือถือกาชาฟรีนะครับสองลูกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับที่เราได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี้ของที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโทรศัพท์มือถือกันบ้างนะครับอ่าโทรศัพท์มือถือค่อนข้างสวยเลยนะครับ ทุกคนจะเป็นรูปแบบ iPhone นั่นเองนะครับ ทุกคนนะก็สามารถที่จะเข้ามาดูพวกตลาดนะครับราคาราคาตลาดนะครับ สามารถโพสต์ทวิตได้นะครับ ทุกคนแล้วก็นะครับเพิ่มรายชื่อติดต่อได้โอนเงินได้ด้วยนะครับ ทุกคนนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรายการ จี พี เอส นะครับผมนี่โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูอันนี้นะครับ ราคาตลาดนะครับ ทุกคนนี่ราคาตลาดกลางนะครับ มีขึ้นมีลงนะครับ สามารถเช็คดูได้ในที่โทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับที่โพสต์ทวิตก็ได้เช่นกันนะครับ ทุกคนโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนะโอเคนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดร้าน skin กันบ้างนะครับผมจุดนี้นะครับ จุดร้านเป็น skin นะครับ ทุกคนนะก็สามารถมาซื้อ skin ได้นะครับผมมันจะมี skin ให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับผมนี่ skin เท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวขอเป็น skin นี้นะครับแล้วกันนะครับ ทุกคนนี่ว่าทรงช่างเลยครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสามารถเก็บทรงด้วยนะครับ ทุกคนนะโอ้โหโคตรเฟี้ยวโคตรเท่จระเข้ฟาดหางโอ้โหไม่โคตรเท่จระเข้ฟาดหางแหมโคตรเฟี้ยวนี่โคตรเท่เลยครับท่านผู้ชมนะก็คือ skin อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับท่านผู้ชมนะใครมีเงินเขียวก็สามารถมาซื้อได้นะครับทุกคนโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกกันนะครับ ทุกคนนะนี่นะครับ เด็กใหม่นะครับเขาจะแจกฟอร์ซ่าคนละหนึ่งคันนะครับผมจะเป็นรถฟอร์ซ่านะครับผมนะครับนะครับอ่าได้ฟอร์ซ่ามาหนึ่งคันนะครับ สีลัมโบด้วยนะครับสำหรับเด็กใหม่นะครับที่เข้ามานะครับผมได้ฟอร์ซ่าคนละหนึ่งคันนะครับ จะเป็นมอไซค์นะครับผมนี่ค่อนข้างสวยเลยโอ้โหแม่ โคตรเฟี้ยวได้ฟอสซ่าด้วยนะครับ ฟรีๆเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อเลยนะครับผมท่านผู้ชม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาชีพภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันบ้างนะครับ ว่าเขามีอาชีพอะไรบ้างนะครับผม งานอาชีพแรกนะครับ ก็จะเป็นงานอาชีพเก็บแตงโมนะครับ นี่เก็บแตงโมหรือเก็บกบก็ไม่รู้นะครับ มีกบด้วยน่ารักด้วยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานอาชีพ ขุดเหมืองนั่นเองนี่นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปอาชีพต่อไปกันเลยนะครับ งานอาชีพนี้เป็นอาชีพใหม่นะครับผม งานอาชีพเก็บปลาหมึกนะครับนี่นะครับ งานอาชีพใหม่ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะนี่ปลาหมึกค่อนข้างน่ารักเลยนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นที่สุ่มไข่นะครับ ผมก็คือเรามาสุ่มได้ตรงนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ไข่ทองคำนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นการอาชีพเก็บกล้วยนะครับ นี่มีหัวปีออกมาด้วยนะครับ เอาไว้แกงนะครับท่านผู้ชมโอ้โหไม่ใช่แล้วท่านผู้ชม ก็คือมีอ่ามีกล้วยเออมีหัวปีนะครับ เราก็ตัดกล้วยหัวปีไปนะครับ เอาไปขายได้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่อ่ามาสุ่มกาชานะครับ ที่เขาให้มาสองลูกนะครับท่านผู้ชม เราสามารถสุ่มในที่นี้เลยนะครับ แล้วจุดนี้นะครับก็จะเป็น war zone นะครับ ก็คือเอาไว้ซ้อมอาวุธ เอาไว้เล่นอาวุธนั่นเองนะครับ จุดนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่โรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมอ่าอันนี้อยู่ที่จุดโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้ล่างคลิปนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนนะบ๊ายบาย